เผลอแป๊บเดียวเราก็กำลังจะก้าวเข้าสู่ไตรมาสสุดท้ายของปีแล้วค่ะ ตอนนี้หลายพื้นที่ก็กำลังเจอฝนตกหนักจากมรสุมช่วงปลายฝนต้นหนาว แต่นี่เป็นสัญญาณที่กำลังจะบอกว่า อากาศฟินๆ เย็นๆ ในช่วงปลายปีกำลังใกล้เข้ามาแล้ว แต่ก็นั่นแหละค่ะ อากาศดีๆ อาจจะอยู่กับเราไม่นานค่ะ เพราะสิ่งที่เราเจอกันมาตลอดหลายปีมานี้ สิ่งที่มาพร้อมกับฤดูหนาวก็คือฤดูฝุ่นนั่นเอง เครื่องมือหนึ่งที่คนทั้งสังคมต่างเฝ้ารอ เพราะเชื่อว่าจะช่วยลดต้นตอการเกิดฝุ่นพิษได้ นั่นก็คือกฎหมายอากาศสะอาด ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะต้องรอกันอีกนานไหม แต่ที่ออกมาแล้วก็คือการประกาศให้กรุงเทพมหานคร และอีก 4 จังหวัดภาคเหนือ คือเชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน แม่ฮ่องสอน เป็นเขตควบคุมมลพิษ ให้ท้องถิ่นมีอำนาจจัดการปัญหาพื้นที่ได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ทุกคนสงสัยเหมือนกันใช่ไหมคะ ว่าทั้งกฎหมายอากาศสะอาด และการประกาศเขตควบคุมมลพิษ จะช่วยจัดการฝุ่นพิษ PM 2.5 ให้หมดไปเลยไหม ชวนคุยเรื่องนี้ใน The Active Explainer ซับซ้อนแค่ไหนก็เข้าใจได้ในคลิปเดียว คงไม่ต้องรอให้ถึงฤดูฝุ่นค่ะ เพราะว่าล่าสุดคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติค่ะ ออกประกาศเขตควบคุมมลพิษ ช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมีนาคม เพื่อที่จะรองรับการแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 และมลพิษทางอากาศที่มีแนวโน้มสูงขึ้นในช่วงฤดูหนาวและฤดูแล้งของพื้นที่กรุงเทพมหานคร รวมถึงจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน และแม่ฮ่องสอน เพื่อให้ท้องถิ่นสามารถจัดการปัญหาฝุ่นควันไฟป่า การเผาในที่โล่ง การคมนาคมขนส่งที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน หลายคนอาจจะมีคำถามนะคะ ว่าประกาศเขตควบคุมมลพิษ กับกฎหมายอากาศสะอาดทำงานต่างกันยังไง เพราะตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาที่กำลังผลักดันร่างกฎหมายอากาศสะอาดเช่นกันก็คือว่าเขตควบคุมมลพิษ เป็นประกาศภายใต้พรบส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ พศ 2535 ค่ะ เมื่อเกิดปัญหามลพิษร้ายแรงต่อสุขภาพหรือสิ่งแวดล้อม โดยต้องพิจารณาผลกระทบทางเศรษฐกิจสังคม รวมถึงศักยภาพของพื้นที่ในการแก้ไขปัญหาด้วย ประกาศนี้จะช่วยเพิ่มอำนาจให้ท้องถิ่นออกมาตรการแก้ไขปัญหาฝุ่นได้มากขึ้นยกตัวอย่างเช่นที่ผ่านมากทม.ไม่มีอำนาจที่จะไปตรวจจับหรือกำหนดค่ารถควันดำที่เข้ามาในพื้นที่ได้ จึงต้องไปอาศัยอำนาจตามพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พศ 2550 ออกเป็นประกาศกรุงเทพมหานคร เพื่อห้ามรถบรรทุกที่ไม่ผ่านการลงทะเบียนบัญชีสีเขียวเข้าพื้นที่กรุงเทพชั้นในค่ะ แต่เมื่อมีประกาศเขตควบคุมมลพิษก็ทำให้กทม.สามารถกำหนดค่าควันดำให้น้อยลงได้ โดยผู้ว่ากทม.ก็ได้เสนอ 10 มาตรการไปยังรัฐบาลค่ะ เช่น การปรับความเข้มข้นของการตรวจฝุ่น PM 2.5 ของรถควันดำ การขอให้กรุงเทพเป็นเขตควบคุมมลพิษ 50 เขต และนี่ถือเป็นครั้งแรกที่มีการประกาศให้กทม.เป็นเขตควบคุมมลพิษ และไม่มีผลกระทบทางเศรษฐกิจ แต่เป็นการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการแก้ปัญหา PM 2.5 รวมถึงมีการศึกษาวิเคราะห์จากหน่วยงานทางวิชาการ ซึ่งมีการศึกษาที่ว่าการลดฝุ่น PM 2.5 ได้ 1 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ทำให้มูลค่าทางเศรษฐกิจกลับมาหลักหมื่นล้านบาท น่าจะเป็นผลดีและเป็นการสร้างความเชื่อมั่นอีกด้วย ส่วนร่างกฎหมายอากาศสะอาดค่ะ ต้องบอกว่าเป็นกฎหมายที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาในระดับโครงสร้างค่ะ ซึ่งเป็นกฎหมายที่ผ่านเข้าสภาไปถึง 7 ฉบับ ทั้งจากร่างที่มาจากรัฐบาล พรรคการเมือง แล้วก็ประชาชน ร่างกฎหมายฉบับนี้นะคะ มีด้วยกัน 10 หมวดค่ะ ที่จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาครบวงจรการก่อฝุ่น ครอบคลุมทุกมลพิษทางอากาศ โดยยึดหลักผู้ก่อเป็นผู้จ่าย เราพอจะสรุปให้ฟังคร่าวๆแบบนี้ค่ะ หมวด 1 ค่ะ กำหนดสิทธิในอากาศสะอาด กำหนดคำนิยาม เช่น อากาศสะอาด และมลพิษทางอากาศ ส่งเสริมการมีส่วนร่วม และให้รัฐมีหน้าที่ดำเนินการบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาด รวมถึงการกำหนดสิทธิในการเข้าถึงความยุติธรรมทางสิ่งแวดล้อม หมวด 2 ว่าด้วยคณะกรรมการและองค์กรที่จะมาบริหารเรื่องอากาศสะอาด การจัดตั้งสำนักงานบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาด และเจ้าพนักงานและผู้ช่วยเจ้าพนักงานอากาศสะอาดค่ะ หมวด 3 เครื่องมือและกลไก โดยกำหนดมาตรฐานคุณภาพอากาศเพื่อสุขภาพ สวัสดิภาพ ดัชนีคุณภาพอากาศ มาตรฐานควบคุมการปล่อยมลพิษจากแหล่งกำเนิด มีระบบฐานข้อมูลบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดขนาดใหญ่หรือ Big Data มีระบบเฝ้าระวัง แจ้งเตือน ระบบติดตามการร้องเรียน การจำแนกพื้นที่คุณภาพอากาศ การประกาศเขตระวังและเขตประสบมลพิษทางอากาศ และในการป้องกันแก้ปัญหามลพิษทางอากาศเป็นต้น ถ้าอ่านไม่ทัน แคปจอเอาไว้เลยนะคะ หมวด 4 การป้องกันและควบคุมมลพิษทางอากาศจากแหล่งกำเนิดที่แบ่งออกเป็น 6 sector ได้แก่ภาคอุตสาหกรรม ภาคคมนาคม ภาคป่าไม้ ภาคเกษตร ภาคเมือง ภาคมลพิษข้ามแดน โดยแต่ละ sector จะมีการกำหนดเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์เอาไว้ในกฎหมายค่ะ หมวด 5 จะกำหนดเขตเฝ้าระวังมลพิษทางอากาศ และเขตประสบมลพิษทางอากาศ หมวด 6 เครื่องมือและมาตรการทางเศรษฐศาสตร์ จัดให้มีภาษีอากร ค่าธรรมเนียมเพื่ออากาศสะอาด มีสาระสำคัญในการจัดตั้งกองทุนอากาศสะอาด เพื่อนำไปใช้จ่ายในการสนับสนุนเครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์ สนับสนุนกิจกรรมของรัฐ เอกชน ชุมชน ในการป้องกันควบคุมมลพิษทางอากาศ ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบในการดำเนินคดี ชดเชยเยียวยาความเสียหายแก่กลุ่มเปราะบางเป็นต้น ส่วนหมวดที่เหลือก็จะเป็นความรับผิดทางแพ่ง โทษอาญา และมาตรการปรับเป็นพินัยค่ะ และต้องบอกว่าร่างกฎหมายอากาศสะอาด จะเซตระบบโครงสร้างของหน่วยงานที่รับผิดชอบ เน้นการกระจายอำนาจให้กับท้องถิ่น และเพิ่มการมีส่วนร่วมของประชาชน พอเล่ามาถึงตรงนี้นะคะ อยากจะชวนทุกคนร่วมจับตาค่ะ เพราะแม้ว่าร่างกฎหมายจะผ่านการพิจารณาของกมธ.เสร็จสิ้นแล้ว และมีการนำมาเปิดให้ประชาชนแสดงความเห็นอีกรอบ ก็พบว่ามีประชาชนเกิน 90% เห็นด้วย แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นค่ะ เนื่องจากว่ามีผู้ขอสงวนคำแปรยติ ตัดหมวด 6 กองทุนอากาศสะอาด และเครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์ออกไปนั่นหมายความว่าเขี้ยวเล็บสำคัญที่จะใช้จัดการกับต้นตอการก่อมลพิษก็จะหายไปด้วย รองศาสตราจารย์วิษณุอัฐวานิชในฐานะโฆษกกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบอากาศสะอาด บอกว่าในฐานะนักเศรษฐศาสตร์สิ่งแวดล้อม การตัดกองทุนอากาศสะอาด ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเครื่องมือและมาตรการทางเศรษฐศาสตร์ออก จะทำให้กฎหมายไม่สามารถแก้ปัญหามลพิษทางอากาศได้จริง เพราะหลักผู้ก่อมลพิษเป็นผู้จ่ายจะไม่เกิดขึ้น ส่วนการตั้งคณะกรรมการและมาตรการภายใต้กฎหมายฉบับนี้ต้องบอกค่ะว่าได้วางกรอบระยะเวลาไว้ 2 ปีค่ะ เนื่องจากต้องมีการตรากฎหมายลูก ประกาศกฎกระทรวง รวมทั้งการจัดตั้งองค์กรใหม่อย่างสำนักงานบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดหรือบอส.แต่ในระหว่างนั้นค่ะ ก็จะมีกรมควบคุมมลพิษเป็นเจ้าภาพทำหน้าที่เหล่านี้ไปก่อนและนอกจากการประกาศเขตควบคุมมลพิษที่เล่าไปตอนต้นกับร่างกฎหมายอากาศสะอาด ต้องบอกว่าไทยก็มีแผนปฏิบัติการแก้ปัญหามลพิษที่ออกมาอยู่หลายฉบับ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเพียงแผนการทำงานหรือข้อตกลงที่ไม่ได้มีผลผูกพันทางกฎหมาย เช่น แผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติ การแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองฉบับที่ 2 พ.ศ. 2568 ถึง 2570 และระยะ 5 ปีต่อไป ซึ่งครม.แพทองธารก็เห็นชอบไปเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2568 มีเป้าหมายค่าเฉลี่ยฝุ่นละออง PM 2.5 24 ชั่วโมง อยู่ในระดับที่ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ พื้นที่เผาไหม้ลดลงไม่น้อยกว่า 50% เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 5 ปีค่ะ หรืออย่างปัญหาฝุ่นข้ามแดนก็มีประกาศเรื่องฝุ่นเป็นวาระอาเซียน ระหว่างไทย สปป.ลาว และเมียนมา ระหว่างปี 2567 ถึง 2573 ภายใต้แผนยุทธศาสตร์ฟ้าใส โดยมีเป้าหมายลดจุดความร้อน สนธิคชวัฒน์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ ชมรมนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมไทยก็มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตลอด 30 ปีที่ผ่านมาในการแก้ปัญหามลพิษข้ามแดนที่ไทยมี คือความร่วมมือที่เกิดขึ้นเป็นเพียงข้อตกลงในอาเซียนค่ะ ไม่มีผลบังคับทางกฎหมาย ทำให้ไม่มีการเอาจริงเอาจังในการแก้ปัญหา ลองนึกภาพตามกันดูสิคะ ตอนนี้เรามีการประกาศเขตควบคุมมลพิษแล้ว และหากไม่มีอะไรผิดพลาดอีกไม่นานเกินรอ เราก็จะมีกฎหมายอากาศสะอาดออกมาบังคับใช้กันแล้ว และเราทุกคนต่างคาดหวังค่ะว่าหลังจากนี้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 จะถูกแก้ไขถึงระดับโครงสร้างจริงๆ และชวนทุกคนค่ะรอพิสูจน์ว่าในเมื่อเรามีเครื่องมือและกลไกต่างๆเหล่านี้แล้ว เมื่อถึงฤดูฝุ่น ฝุ่นจะเบาบางลงจริงไหม